นี่นะครับก็เป็นเลื่อยยนต์ก็เป็นตัวใหม่นะครับ โอเคทดลองให้ลูกค้าสำหรับลูกค้าที่บอกว่าซื้อไปใหม่เครื่องสตาร์ทไม่ติดนะครับ ก็เอาเฉพาะตัวเครื่องมาก็ได้นะครับ ก็น้ำมันก็เป็นน้ำมันที่ผสมออโต้ลูปนะครับเขย่าเขย่านะครับ ตรงข้างล่างก็จะเป็นน้ำมันหล่อโซ่นะครับ น้ำมันเชื้อเพลิงก็คือใส่ตรงข้างบนนะครับมันจะมีรูปสัญลักษณ์อยู่นะครับ พอใส่เสร็จแล้วก็จะมีตรงนี้ก็จะมีโช้คเป็นลูกยางยักน้ำมันนะครับ ขาก็ ประมาณสี่ห้าครั้งให้น้ำมันขึ้นมานี่นะครับก็โอเค พอยักน้ำมันเสร็จนะครับตอนนี้คือเปิดเปิดคือเลขเป็นฉีดเลขหนึ่งนะครับ สวิตช์คือเปิดคือเอาขึ้นข้างบนนะครับ แล้วก็จะเป็นโช้คดึงช่วยให้ติดง่ายนะครับ ก็ดึงโช้คขึ้นนะครับ นี้ลูกค้าก็กดดึงสตาร์ทเลยนะครับ พอเครื่องติดแล้วดับอย่างนี้ก็ปิดโช้คลงนะครับ พอเครื่องติดแล้วก็ไม่ต้องเปิดโช้คนะครับแค่เปิดสวิตช์ขึ้นนะครับ ก็จะติดง่ายแล้วนะครับ